ธรรมะมุชเปเนาะตือเลปากนาตะก็กันเนาะ อันนี้ยมุนีมุสอตชีลุยลาตะเล มกราคมเนาะนี่ก็คีกุโทซากซาคือชีเซ เดยิมมทนาน้องสาธุ อันนี้โอคีลาเนาะ คือในคีลาลีเนาะไอ้เนี่ยทุกคนเสเนาะมีพอดีพอสา คือถอหาตเซ นะ แม่คลีเททีตา ตัวคือระเนาะแต่มีคือได้นูดมีเนาะ หอ นะมีตัวมัวซานูหอตัวมุมมีมีซาหอ ตัวมุมเอชาซาหอนี่มา อาแกดธรรมะแต่มีเจนเนาะอีก็กันเนี่ยคือทอนี่ ไปเทดีก็กันเนาะคือทอที่เนาะแต่มี นะฮะแต่เซแม่ตัวดีนะตัวนาหูรานะดูดอกพุทธตบลเจตบลเจเนาะ เฮียไม่ได้ คีลาเนาะมาเปียกว่ากับพลาดต่อเนาะตอนนี้ไง ยานะเด้จะตับพมปบ้าก็ช่วยคี เนาะบลเจบลเจเนาะ น้องสาธุเนาะอันนี้ก็ตอนลงบันเลือกแก้ปะเกปะวาเนาะแก้ภาษาละเรเนาะ ไปเตะถอลิปโอเดลิปบ้าก็ช่วยคีเนาะ อันนี้ ธรรมะละในบานหรือโพเรือเรือเนี่ยไม่ธรรมดาวะเมื่ออภติเนาะ แต่แล้วก็ในบาโพลินาโดโคโด เนาะคือทวิดาดาบะคอชูคอชาตาคลีตาโกตาจูเนาะ เฮเวดาคือทอนี่นี่คีลาเตตสญาตาโนเตมิดาเนาะสญาดิหอตมีเนาะ หอมีเอชาชีชา อโมปะบากว่าช่วยที่สอบกันแต่นี่มีได้เนเรียเนาะ ก็กว่าโปรบาบลนี่ มันไม่ได้กุยคนแล้วเนาะ เนาะมีก็มีก็กันเนาะอันนี้แล้วก็เอาแต่ตะกุยก็ดีก็กันเนาะ เนาะสาธุอมุชเปก็กะ